สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่อุ๋ยใน Astro Oui ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์ตรีโกณ ซึ่งเราได้พูดกันไปแล้วถึงธรรมตรีโกณ อัฏฐตรีโกณ แล้วก็กัมมตรีโกณนะคะ เหลือตรีโกณสุดท้ายนะคะ ซึ่งพี่อุ๋ยเนี่ยเก็บอันเนี้ย save the best for last เลย ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูช่องนี้มาก่อนนะคะ ช่องนี้เนี่ยทำเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกพระเวทแล้วก็ยูเรเนียนนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจโหราศาสตร์ แล้วก็อยากจะดูดวงได้ด้วยตนเองนะคะ เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ พี่อุ๋ยบอกว่า save อันนี้ไว้อันสุดท้ายเพราะเนื่องจากว่าอันนี้แหละที่ทำให้เราเนี่ย เป็นหลุดพ้นอย่างแท้จริงเป็นสี่เป็นสามเรือนนะคะ สุดท้ายที่ จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับอะไรอีกแล้ว คือเหมือนกับ พระพุทธเจ้าอะค่ะ จุดหมายสูงสุดของมนุษย์ก็คือการหลุดพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยแบบสละตัวเองเพื่อค้นหาวิธีว่าจะหลุดออกจากสังสารวัฏได้อย่างไร นี่แหละค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณมีดาวเยอะอยู่ในสี่ แปด สิบสอง คุณก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่เป็นในทางธรรมเนาะ เราจะเรียกว่าอะไรที่ไม่ใช่ทางโลกเราจะเรียกทางธรรมดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องแบบโอ้ศึกษาธรรมะอย่างเชี่ยวชาญนะ แต่เป็นลักษณะที่ว่า ชีวิตคุณอะจะผ่านอะไรมาเยอะ มีความเจ็บปวด มีความเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งรู้ละว่าเราไม่ควรจะยึดติดกับสิ่งใดทั้งสิ้นและทุกการ เติบโต ทุกการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การเติบโต และสุดท้ายมนุษย์ก็เอาอะไรไปไม่ได้เมื่อเมื่อถึงเวลาตาย โอเคไหมคะ มันคือความรู้สูงสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ ชื่อศัพท์เทคนิคของเขาจะเรียกว่าโมกษะนะคะ หรือว่าโมกชา เรือนสี่ เรือนแปด เรือนสิบสอง จะเห็นว่าเป็นเรือนธาตุน้ำทั้งสิ้น เป็นเรือนที่ทัชจิตใจเราอย่าง ลึกสุดๆเลย โดยเรือนสี่เนี่ยจะมาจากครอบครัวนะคะ เป็นรากฐานของเราเป็นฟาวเดชั่น ความสบายใจเป็นบ้านที่ เขาบอกว่าเป็นแบบมาจากคุณแม่เนาะ หรือว่าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาแล้วนะคะ ก็คือสิ่งใดก็ตามที่หล่อหลอมเป็นตัวเราในระดับจิตใต้สำนึก นี่คือเรือนสี่ เรือนแปดคือเรือนแห่งความเปลี่ยนแปลงแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวเนาะ เพราะฉะนั้นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้ตั้งตัวก็คือความตาย เรือนแห่งการขุดค้นความลับ ความลับของตัวเราเองและความลับของผู้อื่น เป็นเรือนแห่งการ ได้คุณดาลินี ก็คือการ เอ่อ activate พลังอันซ่อนเอาไว้อยู่ในอยู่ในกายเราอะนะคะ แล้วก็เป็นเรือนของเงินคนอื่น หรือเราก็จะเป็น inheritance เนาะ เป็นมรดก คนตายเขาเอาสมบัติไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องตกเป็นของ somebody สักคนหนึ่ง เรือน สิบสอง ค่ะ เป็นเรือนที่เขาเรียกกันว่า loss เนาะ เป็นสิ่งที่สูญเสีย แต่ว่าจริงๆแล้วสูญเสียบางอย่างแล้วได้อะไรบางอย่างเข้ามาเนาะ เป็นจิตใต้สำนึกในระดับลึก ลึกกว่าบ้านซีอีกเหรอ ใช่ เพราะเราก็ไม่รู้ตัว บางทีเราต้องนั่งสมาธิอะ กว่าเราจะไปถึงขั้นนั้นได้นะคะ ทั้งสามเรียกว่าโมกษะ เพราะเกี่ยวข้องกับการหลุดพ้นจากวัฏจักรชีวิต เปลี่ยนผ่านทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณของเราเนี่ยแค่มาขอยืมร่างนี้อาศัยเนาะ แล้วพอเราเอ่อจากโลกนี้ไปอ่ะ เราก็เนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าเราจะไปไหนต่อ จะอยู่ในคำตอบบ้านสี่ แปด สิบสอง โอเคนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากบ้านแปดก่อนเนาะ บ้านแปดเนี่ย เพราะว่าเป็นเรื่องของความตายเนาะ อันนี้ค่ะ เขาบอกว่าความตายเนี่ย มันก็คือเหมือนตอนวิญญาณเราเข้าร่างอะ ตอนเกิด วิญญาณเราก็ต้องเข้าหาร่าง ตอนตายก็คือวิญญาณเราก็ออก ก็เท่านั้นเอง มันคือเรื่องเดียวกันนะคะ เป็นโมเมนต์สำคัญ เอ่อ คือการหลุดพ้นจากสังขาร สังขารก็คือ body ของเรา มันเป็นสิ่งไม่เที่ยง แต่สิ่งที่เที่ยงแท้ที่สุดก็คือความดี ถูกไหม เรือนนี้เป็นเรือนแห่งความเปลี่ยนแปลง จะหมายถึงการทำลายตนเองก็ได้นะคะ เอ่อ เราจะตายอย่างไร ตายด้วยเหตุใด เพราะอะไร วิธีการอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสิ่งที่บรรจุเป็นข้อมูลเนี่ย อยู่ในเรือนแปดทั้งสิ้น ดูที่ดาว ถ้า ถ้าเป็นดาวแบบช่วยเหลือเป็นดาวสุภเคราะห์เนาะ อย่าง อย่างเช่นดาวพฤหัส ดาว ดาวพุธ ดาวจันทร์อะไรเงี้ย คือค่อนข้างจะดีหน่อยเนาะ ก็เราอาจจะไปแบบสงบสงบ คือถ้าดีที่สุดคือไม่ต้องมีดาว โอเคไหม แต่ถ้ามีอ่ะก็ขอให้เป็นดาวสุภเคราะห์ แต่ถ้าเป็นดาวรุนแรง ดาวที่แบบเศร้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุของการตายมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นโรค เอ่อ หรือไม่ก็อุบัติเหตุนะคะ เรือนนี้ปกติแล้วจะควบคุมโดยดาว ดาวอังคาร แล้วก็ราศีพิจิกเนาะ เพราะฉะนั้นจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้หรอก เว้นแต่ว่าโอเคคุณจะทำ ทำการการุณยฆาตตัวเองแล้วแบบว่า เอ้ย ฉันขอละกัน ขอตายเงี้ย ถ้าไม่ใช่เคสนี้ก็คือไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะไปวันไหน มันจึงเรียกว่าดาวอังคาร แล้วก็สกอร์ปิโอ เนื่องจากว่าเราไม่ได้คาดคิดมาก่อน มันจึงตั้งอยู่บนความพรึบ แล้วคนที่ผ่านประสบการณ์เนี้ย มันก็จะเป็นปัจเจกเนาะไม่ใช่ว่าคนนี้ตายแบบนี้แล้วอีกคนจะต้องมาตายเหมือน คือทุกอย่างมันเป็นปัจเจกทั้งสิ้นไม่มีใครกลับมาบอกได้หมายถึงว่าเขาไปแล้วเขาก็ไม่สามารถกลับมาบอกเราได้อีกว่าเขาไปยังไงเหตุผลเพราะอะไรเราก็รู้แค่ว่าเออคงหมดเวลาแล้วแบบ กรรมหมดแล้วอะอืมจริงๆความตายเนี่ยมันก็คือ หมดกรรมแล้วนะ เว้นแต่ว่าเรายังอยากจะไปผูกพันอะไรกับคนอื่นอีกเราก็อาจจะต้องกลับมาใหม่นะคะ เรือนแปดเนี่ยคือการที่ดวงวิญญาณเรา travel ได้ก็คือ travel จากโลกนี้ไปยังโลกหน้านะคะเพราะฉะนั้นตอนที่เรา จะไปอ่ะจะลาโลกสมมติเราเรารู้แล้ว มันคงอีกไม่กี่วันนี้แหละช่วงนั้นนะคะ แนะนำให้มีสติรู้ตัวแล้วก็นะทำสมาธิแล้วก็ ให้จิตใจเนี่ยเป็นบริสุทธิ์ผ่องใสที่สุดเท่าที่จะทำได้เนื่องจากว่าตอนออกจากร่างไปอ่ะดวงวิญญาณจะได้ไปจุติในภพภูมิที่ดี เนาะเพราะว่าการเกิดใหม่จะเป็นไปตามสภาพจิตใจอารมณ์และภาวะทางจิตวิญญาณของเราในขณะตาย ดังนั้นเราจึงไม่ควรหวาดกลัว ต่อความตายนะคะมีสติรู้ตัวว่ายังไงซะ ทุกคนเกิดมาบนโลกนี้ก็ต้องไป เราจึง ดวงจิตขณะออกจากร่างนั่นน่ะคือโมเมนต์ที่สำคัญ ที่สุดนะคะ ทีนี้ถ้านับจากบ้านแปด ออกไปห้าที่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่ะออกไปห้าที่จะเป็นเรือนสิบสอง แล้วออกไปเก้าที่ก็จะเป็นเรือนสี่ถูกไหมเพราะว่าตีโกนแปลว่าสามบ้านที่ตีโกนกันมันจึงเป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่ง ห้า เก้าในทุกๆในทุกๆอัน เพราะฉะนั้น สี่ แปด สิบสองเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่ง ห้า เก้า ห้าคือการแสดงออกอย่างมีความคิดสร้างสรรค์ส่วนเก้าแปลว่าคำสั่งสอน อันนี้ เราจะเริ่มเอ่อเราจะไปถัดไปอ่ะอันที่บ้านสี่นะคะเพราะว่าเก้าเนี่ยเป็น เฮ้ยบ้านสี่เนี่ย คือนับไปถัดจากบ้านแปดไปเก้าที่สมมติเรานับแปดเป็นเบอร์หนึ่งเนาะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม สี่เราก็จะได้เลขเก้าถูกไหมคะเก้าจะหมายถึงบิดาบรรพบุรุษปรัชญาพิธีกรรมความเชื่อความรู้ต่างๆที่อยู่ในหัวเราที่ได้รับการสั่งสอนมาการถ่ายทอด จึงหมายถึง คำแนะนำแนวความคิดและพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการตาย เรือนนี้ส่งมอบปัญญา ที่ดวงวิญญาณเนี่ย จะนำไปสู่ภพภูมิหน้า เพราะฉะนั้นคุณจะตายอย่างสงบหรือไม่สงบ จะตายดีไม่ดีมีความตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนนอกจากดูเรือนแปดแล้วดูเรือนสี่ด้วยนะคะพยายามสมมุติว่าไม่ได้มีดาวอะไรที่มาส่งเสริมให้เรา เป็นคนที่นิ่งหรือมีสมาธิในทุกยาม ก็พยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็ฝึกตัวเองให้นั่งสมาธิเข้าถึงสมาธิ คือพยายามอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้นะคะ ถ้ามีดาวให้คุณในเรือนสี่ ดวงวิญญาณของคุณจะได้รับการปกป้องแล้วก็ได้รับคำแนะนำ จะมีผู้นำทางนะคะ ไม่ว่าจะจากบรรพบุรุษ ที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วเขาจะกลับมาแล้วก็นำทางคุณไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น หรือว่าเป็นจิตวิญญาณดวงอื่นที่เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์ นะคะอันนี้ก็จะ show up ในเรือนสี่ คือเรือนสี่เนี่ย คือตอนเกิดและตอนตาย เออ มันเหมือนนาฬิกาที่ต้องวนมาครบลูปเนาะ ตอนเด็กๆเราถูกเลี้ยงดูมายังไง ตอนตายเราเราจะตายสบายไหมก็ดูที่เรือนนี้ นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่าเป็นบ้านสี่แบบสงบสงบเนาะ ดวงวิญญาณของคุณก็จะผ่อนคลาย และจะปรับตัวง่าย รู้สึกว่าไม่ได้ทุกข์อะไรมากกับการที่จะจากโลกนี้ไป เขาก็เลยบอกว่า เนี่ยทำไม คนที่ยังอยู่อ่ะจึงต้องจัดงานศพให้กับคนตาย ก็เพราะว่า เผื่อว่าการสวดมนต์พิธีกรรมต่างๆเนี่ย จะช่วยส่งดวงวิญญาณ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น มันเป็น ความสบายใจของผู้อยู่เนาะ แล้วก็ การนำทางที่ดีของผู้ผู้จากไปด้วยนะคะ เป็น เขาก็เนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นไหมดวงวิญญาณเข้ากับดวงวิญญาณออกจากร่างอ่ะจึงเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเรานะคะ ให้เรานึกนึกอย่างนี้ละกัน การตายก็คือการเกิด เพราะว่าเราต้องตายก่อนไม่งั้นเราจะไม่เกิดใหม่ ดวงวิญญาณที่มีสติจะนำไปสู่ภพภูมิที่ดี วันนี้พี่อุ๋ยมีความรู้สึกว่าพี่อุ๋ยมาสอนพุทธศาสนายังไงไม่รู้ แต่ว่าจริงพี่อุ๋ยไม่ได้เชี่ยวชาญด้านพุทธศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำไหนที่ใช้ผิดเนี่ยก็แก้ไขให้ด้วยนะคะ เพราะนี้ต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เว็บไซต์ที่ไปอ่านมาเนี่ยเป็นเว็บไซต์ของ Vedic Astrology ซึ่ง เขาก็จะมีศัพท์ที่เป็นรากศัพท์เดียวกับที่คนไทยใช้อะค่ะ พวกคำพระต่างๆ เอ่อ แล้วก็ ตรีโกณที่สามของโมกโมกษะนะคะ ก็คือเรือนสิบสอง ซึ่งเรือนสิบสองเนี่ยเรามักจะไม่รู้ตัว ส่วนมากเกิดขึ้นเวลาหลับเนาะ แต่ว่า ถ้าจะให้ อธิบายอย่างสั้นๆแล้วอะ คือการสูญเสียเฉพาะของที่จับต้องได้ แต่เราจะได้มายังสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ เช่น เราสูญเสียทรัพย์สินใช่ไหม แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือบทเรียน เราสูญเสียสุขภาพ แต่สิ่งที่เราได้มาก็คือเวลาที่จะมารักษาความเจ็บปวด อย่างเงี้ยค่ะ การนอนหลับก็คือสูญเสียอะไร สูญเสีย consciousness คือเราไม่รู้สึกตัว แต่สิ่งที่ได้มาก็คืออะไร ร่างกายได้รับการพักผ่อน เนี่ยค่ะ ทุกการสูญเสียมันจะได้มา อย่าไปคิดว่า สูญเสียเสียเวลาว่ะ นอนทำไม อะไรเงี้ย คือ <laughs> มันต้องมีสาเหตุดิ ทำไมมนุษย์ต้องการการพักผ่อน เนาะ และค่าใช้จ่ายเองก็เถอะ เรือนนี้ก็เป็นเรือนของค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ทุกการใช้จ่ายเนี่ย ก็เพราะว่าเราต้องการให้ได้มาซึ่ง บางอย่าง เช่นค่า ซ่อมบ้าน ค่ารักษาโรค เนี่ยค่ะ และพอเราเข้าเข้าไปสู่โหมดที่เรียกว่า อยู่คนเดียว นี่ก็คือเรือนสิบสองเนาะ ส่วนมากเราจะบอกว่า เออ ปีนี้เป็นเรือนสิบสองนะ ending ตอนจบ การสูญเสีย หรือไม่ก็การอยู่คนเดียวเสียส่วนมากนะคะ ในปีที่ perfection year พี่อุ๋ยเข้าเรือนสิบสองเนี่ย พี่อุ๋ยก็อยู่ดีๆก็อยากไปอยู่เมืองนอก เออ แบบอยู่ดีก็สละทุกอย่าง <laughs> งานเงินที่มีเพื่อนฝูงที่เคยเจอ แล้วก็แบบไปเมืองนอก อะไรเงี้ย แล้วพอมันกลับเข้ามาเรือน perfection year next year ก็จะเป็นเรือนหนึ่ง แล้วก็กลับบ้านใหม่มาใหม่ นะคะ คือไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปปลีกนะ แต่ช่วง perfection year สิบสอง เนี่ย มันจะหมายถึงพวกคุณ พวกทุกคนเลยอาจจะอยากสละอะไรบางอย่างนะคะ เรือนสิบสอง เป็นเรือนแห่งการจองจำด้วยเนาะ เวลาคนถูกคุมขังอะค่ะ เขาจะต้องแต่งตัวเหมือนกัน ตัดผมเหมือนกัน กินเหมือนกัน ตื่นเหมือนกันเท่ากันเหมือนคนอื่นเนาะ อันนั้นอะเขาสูญเสียความเป็นตัวตน ไม่สามารถเลือกอะไรเองได้ ถูกไหม มันจึงเป็นเรือนสิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาเสียเรื่องพวกนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อว่าเป็นบทเรียนไง ว่า อย่า อย่าทำตัวให้เข้าไปอยู่ในถูกจองจำได้ หรือเป็นเรือนแห่งโรงพยาบาล เป็นเรือนแห่งการรักษาโรคเนาะ คนที่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลน่ะก็ เลือกอะไรไม่ได้เลย เราต้องเป็นคนไข้เหมือนคนอื่น ใส่ชุดก็ต้องใส่ชุดคนไข้ กินนะก็เป็นกินอาหารคนไข้ นอนตอนไหนเขา เขาจะมาปลุกตอนไหน เราก็ต้องตื่น อย่างเงี้ย มันก็จะเป็น เรือนแห่งการที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย สูญเสียอัตตา ควบคุมชีวิตไม่ได้ ก็อันนี้เป็นแบบ extreme case อะเนาะ ไม่ได้แปลว่าพออยู่เรือนสิบสองแล้วมันจะต้อง ป่วยไข้หรือโดนจองจำกันเสมอไป แต่มนุษย์ทุกคนน่ะก็จะต้องมีมุมที่ว่าเราอยากอยู่สงบสงบบ้าง เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยละลายอัตตา ตัวตนจะหายไปเลยเวลาคุณประสบกับเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรือนสิบสองเนาะ และการเข้าถึงจิตวิญญาณมันจะได้ง่ายขึ้น เพราะถ้าเรามีอัตตา สิ่งที่มันเป็นอนัตตา มันจะเข้าถึงยาก ถูกไหม เพราะนี่ก็ของฉันของฉัน อันนี้ก็หวง อันนี้ก็ทรัพย์สิน แต่เราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูญเสียทรัพย์สินเงินทองอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เรานึกได้ว่าอ๋อจริงก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเป็นของเราแม้แต่ร่างกายของเราเองนะคะ เรือนสิบสองถ้ามีดาวที่ดีดวงวิญญาณเนี่ยก็จะได้ เข้าถึงธรรมะได้อย่างง่ายๆ อย่างเช่นดาวพฤหัสหรือเกตุนะคะ จันทร์ก็ได้จันทร์ในสิบสองเขาก็จะชอบ เขาไม่ค่อยตามใจตัวเองเท่าไหร่ก็จะชอบอยู่คนเดียว ก็จะเข้าถึงอารมณ์ได้ค่อนข้างยากแสดงออกไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าใครมีดาวเสาร์อย่างพี่อุ๋ยมีดาวเสาร์เนาะก็จะ ชอบอยู่คนเดียว <laughs> ไม่รู้ทำไม ดูดูแล้วเหมือนไม่ใช่คนชอบอยู่คนเดียวนะแต่ว่าชอบอยู่คนเดียวนะมีความสงบดี เมื่อ ตอนที่ดวงวิญญาณกำลังจะออกจากร่างอ่ะ จิตใต้สำนึกจะฉายภาพชุดหนึ่งซึ่งเกิดจากกรรมที่สั่งสมไว้ แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการจะแก้ไข เช่นบางอย่างเรายังไม่ทันจะ มีเวลาเคลียร์ ในชาตินี้เนาะ เราก็ เพราะว่ามันเป็นเรือนห้าเรือนห้าแปลว่างานสร้างสรรค์เนี่ยห้าจากแปดแปลว่าตายปุ๊บเราจะไปสร้างสรรค์สิ่งใดก็เลยมีคำว่าสร้างสรรค์นะคะเพื่อนๆอย่างงง <laughs> อยู่ดีๆไปสร้างสรรค์อะไรคือคือเหมือนเราเลือกได้อะทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเลือกตายได้ด้วยเหรอเลือกเกิดใหม่ได้ด้วยเหรอคืออันนี้ตามอ้างอิงตามตำราเขาพูดว่านะคะพี่ก็รายงานไปตามนั้นจริงไม่จริงไม่รู้ เขาบอกว่าเราอาจจะเลือกได้นะเพราะว่ามันจะมีภาพชุดต่างๆที่เหมือนกับว่าเฮ้ยอันไหนเธอยังไม่ได้แก้ไขหรอชาติหน้าเธออยากจะมาแก้ไขเรื่องนี้อย่างเงี้ย อันนี้คุณเลือกได้นะคะ หากว่าจิตใจในช่วงนั้นเนี่ย สงบมั่นคงเช่นเราทำสมาธิอยู่อะแล้วเราก็จากไปอะเหมือนพระเกจิอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยค่ะเราจะสามารถเลือก เส้นทาง ที่จะไปต่อเนี่ยได้ดีได้ถูกต้อง ไม่แปลกที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนักบวชทั้งหลาย จะทำสมาธิแล้วละสังขารไปเลยนะคะเพราะจิตเขานิ่งเขาจึง เลือกไปเกิดใหม่หรือไม่ก็เลือกหลุดไปจากวงจรสังสารวัฏนี้ไปเลยนะคะหากสมาธินั้นสมบูรณ์ถึงที่สุด ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าขั้นสูงสุดเนาะก็คือการนิพพาน พระพุทธเจ้าก็เลยอยากให้เรามีสติในทุกชั่วขณะจิตนะคะ แม่ กลายมาเป็น <laughs> กลายมาเป็นโยงเข้าพุทธศาสนาแต่ก็เนี่ยแหละค่ะความเชื่อมโยงโอเคนะคะ การมีดาวเยอะใน สี่ แปด สิบสอง เราจะหลุดพ้นง่าย ทีนี้เรามาดูกันว่า ธาตุต่างๆเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อบ้าน สี่ แปด สิบสอง เราจะเริ่มที่ธาตุน้ำก่อนเนาะ ให้เกียรติธาตุน้ำ เพราะนี่เป็นเรือนธาตุน้ำนะคะ ก็มักจะเป็น rising ธาตุไฟ เออ พวกที่ลัคนา สิงห์เมษธนูทั้งหลายเนี่ย เขาจะมีบ้าน สี่ แปด สิบสอง ในธาตุน้ำ โดยส่วนมากนะ ยกเว้นแต่จะมีราศีโดนข้าม ทีนี้พอ สี่ แปด สิบสอง เป็นธาตุน้ำเนี่ย จะมี สัญชาตญาณเกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยสูง เข้าถึงเรื่องพวกนี้ได้ง่าย ไวต่อพลังงานรอบตัว มีอารมณ์มันลึกซึ้ง คือปกติจะเห็นเขาแบบเป็นไฟพุ่งมาเลยเนาะในการทำตัวในชีวิตประจำวัน แต่จริงๆเวลาเขาอยู่คนเดียวหรือว่าเขาเข้าสมาธิหรือว่า เออ พยายามจะไม่ใช่ตัวตนนะคะ แต่ไปหลุดไปอีกโลกหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเข้าถึงได้ง่าย มีจินตนาการสูงส่ง แต่ระวังว่าอย่าแบบ เอ่อ จมอยู่ในอารมณ์หรือจมอยู่กับจินตนาการมากเกินไปนะคะ จะมีความก้าวหน้าในทางการทำสมาธิ หรือในเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเร็ว สมมุติว่าคุณมีพระจันทร์อยู่ในเรือนแปดก็สำหรับ Leo Rising นะ ก็จะเป็นพระจันทร์ในราศีมีนเรือนแปดก็จะลึกมาก เพราะมีนเขาเป็นคนที่สัมผัส มี sixth sense อยู่แล้ว เรือนแปดก็ยิ่งมี sixth sense เข้าไปใหญ่ก็จะเป็น double คูณสอง แปลว่า คุณจะมี sense แรงเป็นคนฝันแม่น ถ้ามีเกตุอยู่เรือนสิบสอง เกตุเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ อดีตชาติใช่ไหมคะ เรือนสิบสองก็สิ่งที่จับต้องไม่ได้ ดังนั้นคุณจะมาพร้อมกับความสามารถพิเศษที่ ติดต่อกับสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ ชอบปลีกวิเวกด้วย มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งนะคะ ช่างสังเกต แล้วก็เวลาเสียใจก็เสียใจมาก อาจจะต้องนั่งสมาธิเพื่อทำให้ทุกอย่างมัน balance กัน ถ้าเป็นธาตุดินนะคะ ก็เขาจะมีลัคนาธาตุลม ธาตุดินก็คือราศีกันย์ราศีมกรแล้วก็พฤษภเนาะ จะเป็นแบบไม่ต้องเรียงตามนี้ก็ได้นะคะ จะสลับไปสลับมาก็ได้ก็เป็นธาตุดินเหมือนกัน เขามักจะ รู้สึก ต้องทำอะไรให้เห็นผล นั่งสมาธิก็ต้องนั่งให้เห็นผล เอ่อ มีความจริงจัง ปฏิบัติได้จริง ถ้าลงมือจะปฏิบัติแล้วเขาก็จะจริงจัง มีระบบระเบียบ มีความอดทน เวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าง กระทันหันเนี่ยค่ะ จะปล่อยวางได้ยาก เนาะ จะค่อนข้างปล่อยวางได้ยากเลย เอ่อ เนื่องจากเขา เขาชอบความมั่นคงไง เขาจะยึดติดกับสิ่งที่เคยมีมาในอดีต แล้วพอสิ่งเหล่านี้มันเปลี่ยนไปอะ โดยเฉพาะเรือนแปด เขาจะรู้สึกช็อกแล้วก็ move on ลำบาก เอ่อ เวลาจะต้องสูญเสียนะคะ ให้ อาจจะ ทำบุญแล้วให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างเช่นสร้างวัดก็ก็เราก็เห็นเป็นวัดเนาะ เอ่อจะตั้งกองทุนเราก็เห็นว่าโอเคกองทุนเราอะ เงินตรงเนี้ยไปช่วยเหลือในด้านอะไรแบบคือเขาอยากเห็นสิ่งของที่เป็นรูปธรรมที่เกิดจากการเสียสละของเขา นะคะมากกว่าการที่แบบเออทำไปทำไมแบบมองไม่เห็นทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธาตุลมธาตุลม มิถุนตุลกุมจะอยู่ตรงไหนก็ได้สี่ แปด สิบสองสลับไปมาก็ได้นะคะอันนี้จะมีความใช้เหตุผลใช้การวิเคราะห์ในเรื่องที่มันหาเหตุผลไม่ได้ <laughs> ชอบพูดคุยและศึกษาและหาเหตุผล ในสิ่งลี้ลับปรัชญาทั้งหลายทั้งปวงชอบมากวิเคราะห์เรื่องจิตจึงเหมาะกับการเรียนเป็นจิตวิเคราะห์เป็นนักจิตบำบัดได้ดีเพราะว่า คุณน่ะเห็นคนหนึ่งซับซ้อนใช่ไหมมีพฤติกรรมบางอย่างที่แบบมันมันอธิบายไม่ได้ด้วยอะไรเลยอ่ะคุณจะมีความ curious จะอยากรู้ว่า เฮ้ยทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็หาวิธีทางต่างๆเพื่อให้เข้าใจคนคนนั้นได้อย่าง ดียิ่งขึ้นโดย ตัวเองนะโดยเฉพาะตัวเองอะถ้าสมมติว่าเกิดทำอะไรขึ้นมาที่มัน ไม่ใช่เป็น นอร์มอะไม่ได้เป็นสิ่งที่เราทำโดยปกติเราก็จะเริ่มคิดละ สาเหตุนี้มันคืออะไรเอออยู่ดีก็คือจะต้องหาสาเหตุในกับทุกๆอย่าง ชอบหาคำตอบในเรื่องจิตวิญญาณ และ Aquarius ไปอยู่ที่ไหนเราก็จะมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นถ้าไปอยู่ในเรือนสิบสอง ก็แปลว่าคุณเป็นลัคนามีนเนาะ เออ เรือนสิบสอง Aquarius จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการศึกษาการทำสมาธิหรืออาจจะอยากไปยังมิติพิศวงหรือมิติที่มองไม่เห็นยิ่งมีดาวเยอะในสี่ แปด สิบสองจะยิ่งหมกมุ่นในการหาคำตอบ พี่อุ๋ยมีดาวสี่ แปด สิบสอง อย่างละหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นบ้านธาตุลมชอบพูดเรื่องนี้มากชอบหาเหตุชอบพูดชอบคุยชอบแบบวิเคราะห์อะค่ะ เรื่องที่ยังหาเหตุผลไม่ได้นี่ก็ตามนี้เลย ไฟค่ะไฟ เมษสิงห์ธนู สมมุติว่าคุณราศีเมษอยู่เรือนสี่เขาก็จะมีการพึ่งพาตัวเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะพ่อแม่ก็จะสนับสนุนให้เขาเสี่ยงไปเลย อยากทำอะไรลุย จึง ทั้งสามบ้านที่เหลือเนี่ยก็จะมีความมุมานะมีความฮอตมีความพุ่ง แล้วพวกความสูญเสียต่างๆเนี่ยค่ะโดยเฉพาะสูญเสียระดับลึกเนาะจะเป็นแรงผลักดันให้คนเหล่านี้เปลี่ยนแปลงตนเองอย่างจริงจัง สมมุติว่าธนูอยู่ในบ้านสิบสองก็จะมีความต่างแดนเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะชอบไปแสวงบุญปฏิบัติธรรมที่ต่างประเทศ หรือ ปรัชญาที่เราจะเชื่อเนี่ยเป็นปรัชญาที่แตกต่างออกไปจากที่เราเคยได้รับคำสั่งสอนในวัยเด็ก เป็นต้นนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์อยู่ตรงไหนคุณก็จะภูมิใจตรงนั้น เนาะ อย่างเช่นบ้านสี่ราศีสิงห์คุณก็จะภูมิใจในครอบครัวของตัวเอง สิงห์อยู่เรือนแปดคุณก็เอ่อ มีความภาคภูมิใจใน ในในความสามารถในการค้นหาความลับของตัวเองเนี่ยค่ะ หรือว่าสิบสองก็ภูมิใจเวลาได้อยู่คนเดียว หรือว่าภูมิใจใน การเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ โอเค ก็หมดแล้วนะคะกับบ้านสุดท้าย สามบ้านสุดท้าย ก็ พี่อุ๋ยหวังว่าหลังจากที่ได้ทำความเข้าใจกับตรีโกณ หรือปุรุสารถะเนี่ยค่ะ จะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น และเข้าใจว่าทำไม แต่ละคนเนี่ยจึงโฟกัสไปไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามีคนมา อยู่ร่วมบ้านเดียวกับเรา แล้วเขาเอาดาวมาใส่ในบ้านสี่แปดสิบสองของเรา เราก็จะรู้สึกว่ารู้สึกสนิทกับเขา เข้าใจไหม เขาเข้าใจในสิ่งที่เราไม่ต้องพูดออกมา เอาละค่ะ วันนี้พี่อุ๋ยก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในเย็นวันจันทร์นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพุธค่ะ สวัสดีค่ะ